สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Arknights นะครับ ในคลิปนี้จะพาไปรีวิวตัวละคร Gavial นะครับ ตัวละครนี้จะเป็น Medic ระดับ สี่ ดาว ซึ่งอยู่กับเกมมานานพอสมควรแล้ว แต่ว่าเพิ่งจะได้ด่าน Paradox Simulation นะไปดูที่ Talent นะครับ เมื่อตัวละครลงสนามนะครับ จะ buff ให้กับ Medic ทุกตัว พลังโจมตีเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็น Potential ห้า จะเพิ่มเป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็พลังป้องกันเพิ่มขึ้น ร้อย หน่วยนะครับ ถ้าเป็น Potential ห้า เพิ่มเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแล้วก็ระยะเวลาที่ buff จะอยู่ที่ สิบห้า วิ ถ้าเป็น Potential ห้า จะเพิ่มเป็น สิบเจ็ด วินาทีนะไปดูที่ skill นะ skill หนึ่งหลอด skill เด้งเอง skill ใช้เองอัตโนมัตินะครับ ใช้ เอส พี เก้า ทำให้การ heal ครั้งถัดไปเนี่ยจะ buff ให้กับเป้าหมายด้วยนะครับ buff เด้งเลือดคิดเป็น ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีของ Gavial นะฮะแต่ถ้าเป้าหมายนั้นมีเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะเพิ่มเป็น ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ จาก ยี่สิบหก เพิ่มเป็น ห้าสิบสอง ก็คือ สอง เท่าเลยนะระยะเวลาที่คงอยู่ของ buff นี้จะอยู่ที่ สี่ วินาทีนะครับ สามารถเก็บชาร์จได้ด้วย สอง ครั้งนะ สอง ชาร์จ ก็จะเหมาะกับการ heal งัดเลือดด้วยส่วนหนึ่ง เพราะว่ามันมีเด้งเลือดเพิ่มขึ้นมานะครับ ต่อมานะ skill สองนะครับ หลอด skill เด้งเองเป็น skill กดใช้ใช้ เอส พี ตั้งต้น สี่สิบ ใช้ เอส พี หกสิบ นะครับ ค่อนข้างเยอะเลย เมื่อกดใช้เนี่ยจะเป็นการ buff ให้กับพันธมิตรทั้งหมดที่อยู่ในระยะนะครับ buff เด้งเลือดให้กับพันธมิตรที่เป็น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีนะครับของตัว Gavial ถ้า เอช พี เป้าหมายต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอฟเฟกต์จะเพิ่มเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จาก ยี่สิบเอ็ด นะต่อวินาทีนะครับ ก็คงอยู่เป็นระยะเวลา เจ็ด วินะซึ่งอันนี้เนี่ยผมไม่มั่นใจว่ามันใช้กับตัวละครที่ป้องกันการ heal ได้หรือเปล่าอย่างเช่นมัดล็อกนะครับ แต่จากถ้าในทางทฤษฎีผมคิดว่าใช้ได้ เพราะว่าไออันเนี้ยมันไม่ใช่การ heal โดยตรง มันเป็นการกดเพื่อ buff ให้กับตัวละครนะครับ แต่ skill แรกเนี่ยต้อง heal นะครับ เพราะว่ามันบอกอยู่ว่า heal ครั้งถัดไปมันต้องเกิดการ heal ก่อนมันถึงจะได้ buff แต่ไออันเนี้ยมันกดแล้วมันได้ buff ทันที ก็เลยเดาว่าน่าจะใช้งานได้นะครับ แต่สุดท้ายแล้วอาจจะไม่ได้มีโอกาสใช้ขนาดนั้น สุดท้ายน่าจะไปใช้ตัวละครอื่นซะมากกว่า เพราะตัวละครมันเป็นสี่ดาวเนาะ เพราะงั้นประสิทธิภาพในด้านการ heal ในด้าน stat เนี่ยไม่สู้ตัวละครที่ดาวสูงกว่าอยู่แล้วนะครับ แต่ใช้งานได้ในหลายๆสถานการณ์ เช่นแบบอยากได้ตัว heal เพิ่มนิดนึง ไม่ได้อยากได้ตัวที่ cost ใช้ cost เยอะขนาดนั้นอะไรเงี้ย ก็เอามาช่วยเสริมทีมได้นะครับ ผู้เล่นใหม่หยิบใช้ได้ยาวๆ โดยที่ใช้แค่ระดับ อี หนึ่ง หรือ Elite หนึ่ง ก็เพียงพอแล้วนะครับ ตัวละครนี้ ซึ่งจริงๆเนี่ย ตัวละครเนี้ย ผมไม่เคยโปรโมทขึ้น อี สอง เลย จนกระทั่งด่าน Paradox Simulation มาใช้ อี หนึ่ง มาตลอดนะครับ อี หนึ่ง level หกสิบ ใช้อย่างนั้นมาตลอดก็คือมันจะมีบางด่านบ้างที่หยิบมาใช้ แต่มันก็ไม่ได้เยอะนะ มีน้อยนะฮะ แต่สำหรับผู้เล่นใหม่คิดว่าก็เป็น อาจจะเป็นตัวยืน ตั้งต้น ตัวตั้งต้นตัวหนึ่งที่ใช้บ่อยนะครับ ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ Paradox Simulation ครับผม มาที่ Paradox Simulation นะครับ ให้เลือกเป็น skill หนึ่งนะฮะ ก็จะวางทิ้งไว้ได้เลย โดยที่เราไม่ต้องมาโฟกัสกับ
ここを守るのたやすい。
การกดใช้ skill นะ มาถึงก็ลง Gavial ก่อนเลยนะครับ ตำแหน่งนี้หันลงเพื่อ
治療の準備だ。
heal ช่วยกับ
いつでも行ける。
Unectis นะฮะ จากนั้น
何やってんだ。
นะครับ เดี๋ยวรอลงโทมิมี่นะครับ โดยที่โทมิมี่ก็ไม่ต้องใช้ skill กดวางไว้เฉยๆนะตรงนี้
行くぞ。
ตีใส่ศัตรูนะครับ ทิ้งเอาไว้
今助けてやる。
skill พร้อมปุ๊บ เปิดใช้ของ Unectis ได้เลยนะครับ
噛みついたぞ。
ตรงนี้เดี๋ยวลงตัวฟรินลงไปนะครับ ในการบล็อกศัตรูตรงนี้นะครับ
お前たち一人ずつ来るか、それともまとめてかかるか。
แล้วก็เคลียร์ ส่วนตัว อูทาเกะเนี่ย ไปใช้ตอนท้ายๆเกม หรืออาจจะไม่ต้องใช้เลยก็ได้
しっかりしろ。
นี้ปล่อยไหลยาวๆไปก่อนนะฮะ ยังไม่ต้องใช้ skill ใดๆ
アーツの治療範囲に入れ。
อ่ะมาถึงตรงนี้หอยทากเริ่มเข้ามาระยะนะครับผมจะเริ่มใช้
いつでも行ける。
skill ของ Unectis เพื่อเคลียร์ ตัวที่บล็อกอยู่ เพราะไอ้ตัวเนี้ยมันกินบล็อกเยอะนะ
噛みついたぞ。
รีบเคลียร์ทิ้งเพื่อจะได้รับหอยทาก
アーツの治療範囲に入れ。
แล้วก็เพื่อศัตรูเข้าระยะกดใช้
行くぞ。
skill ของฟรินได้เลยนะครับ เพื่อจะเคลียร์ศัตรูให้เร็วและถอดฟรินออกนะ
ちょうどいい。
จะได้ลดภาระในการ heal ลงนะครับ ให้ ตัวเกรเวลเนี่ยโฟกัส
始めるぜ。
heal ที่ยูเน็กติสตรงเนี้ยสามารถวางอุทาเกะได้ละ
アーツの治療範囲に入れ。
อยู่นอกระยะ heal ทิ้งเอาไว้แล้วก็ตีตีไปนะ เพราะว่าไอ้หอยทากเนี่ยมันตีมันตีหลายเป้าหมายอะเนาะ ก็เลยอาจจะเป็นปัญหาได้นะครับ ถ้าปล่อยให้ฟรินยืนโดนตีฟรีนะแล้วเดี๋ยวเกรเวลจะ heal ยูเน็กติสไม่ทันมีโอกาสอยู่ก็เลยถอด
連中弱すぎだな。この杖でもう少し暴れたかったぜ。
ฟรินออกนะครับในตอนท้าย ขอบคุณทุกคนที่ติดตามสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับ สวัสดีทุกคนครับ